สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะคุณออนนี่วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันเอ่ย
วันนี้เรามีนัดมาเที่ยวกัน เป็นทริปแบบเล็กๆก็คือใช่
อืม น้อยๆเนาะ
วันนี้เราจะมาเที่ยวนี่ค่ะ พิพิธภัณฑ์สถานธรรมชาติวิทยาที่มอสงขลานะคะ
ใช
ก็คือหาไม่ยากค่ะทุกคน
่ อืม
search map เอาก็ได้หรือไม่ก็นี่ เหมือนเราเดินมาจากตึกวทข้างหน้าใช่ไหมคะ
ใช่ ที่มีไดโนเสาร์เนาะทุกคน
แล้วก็ ใช่ก็คือตึกไดโนเสาร์ของคณะวิทย์เรานะคะ
อืม
แล้วเราก็จะเนี่ยเดินลัดเลาะมาทางนี้
ใช่
แล้วก็จะเจอเลย อยู่ข้างๆ
จริง ตรงนี้เลยทุกคน
ใช่ ทางเข้าเขาจะอยู่ตรงนู้น แล้วก็วันนี้นะคะที่เรามาที่นี่กันเนี่ย
อืม
เพราะว่าเราอยากที่จะแบบมาหาความรู้เพิ่มเติมด้วย
ใช
แล้วก็อ่ยากที่จะ เพราะว่าได้ข่าวลือมาว่าแบบที่นี่แบบมีกิจกรรมให้ทำเยอะอยู่
อืม คือเราพยายามมันเป็นทริปสั้นเนาะทุกคน
ใช
เราพยายามที่จะเลือกสถานที่ที่แบบว่าได้ความรู้ด้วยได้ความสนุกด้วยอะไรเงี้ย
่ ใช่จบในที่เดียวอะไรเงี้ย
ใช่ แต่ว่าเนาะเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยไหมคุณนอนนี่
ได้
โอเค ตอนนี้นะคะเราก็ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วเราก็ได้อันนี้มาอันนี้คืออะไร
แผนที่ปะ หรือรายละเอียด
ใช่ อันนี้ก็จะเป็น feel แบบ map อะไรอย่างนี้ว่าเออในนี้มีอะไรบ้างตอนนี้เราอยู่ในบูธของ
แผนที่ด้วย รายละเอียดด้วย
ดาราจักรประมาณนี้ feel แบบกาแล็กซี่นะคะ
ใช่
เออจะเป็นประมาณนี้
ข้างบนน่าจะมีแบบหมู่ดาวด้วย เดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดู
ได้ เดี๋ยวเราจะ insert วิดีโอให้ดูนะคะ ว่าแบบว่าภาพรวมเนี่ยเป็นยังไงบ้างในบูธนี้นะคะ
โอเค บนหินและแร่ ใช่
เดี๋ยวเราจะมาดูว่าหินและแร่ของเรานะคะ มีอะไรบ้าง
ใช่ ห้องนี้เขาก็จะบอกแบบว่ารายละเอียดแต่ละอย่างเกี่ยวกับหินและแร่ที่เขาพบเจอในโลกนี้นะคะ
นี่ มีสะพานให้เดินด้วยไปเราเดินขึ้นบันไดกันเลย ระวังนะคะคุณออนนี่
อันตราย
<laughs> ค่อนข้างอันตราย
เอางี้นะทางเดินแบบเหมือนสร้างไว้ให้เด็ก
จริง เพราะว่าที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ที่แบบว่า
เด็ก
โรงเรียนเนี่ยเขาจะพาเด็กมาเนาะ
ใช่พามาทัศนศึกษาบ่อยมาก
ใช่ ก็ อุ๊ย อันนี้เดินข้ามได้ไหม
ได้
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
เขาคิดมาแล้วแหละ
นี่เดี๋ยวให้ดู
เขาคิดมาแล้ว
อันนี้จะเป็นฟอสซิลให้ดู นี่ feel นี้ <laughs> แอบน่ากลัวนะเนี่ย นี่ตรงนี้จะเป็นอะไร ตรงนี้จะเป็นคนยุคหิน
ใช่
นี่
อันนี้ก็จะเกือบปัจจุบันละ
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นเรียกว่า feel แบบวิวัฒนาการของมนุษย์เนาะ
ใช่
ไปกันต่อ เห็ดยักษ์คุณนะ
ก็คือสิ่งมหัศจรรย์ของเขาก็คือเขาเป็นเห็ดที่สามารถเรืองแสงได้
<laughs>
เพราะเขาจะมีสารบางอย่างที่แบบว่า ถ้าทำปฏิกิริยากับอะไรสักอย่างแล้วก็จะ เปล่งแสงออกมานั่นเองค่ะ
เปล่งแสงได้ feel นั้น นี่ไง ชื่อบูธก็คือ ชีวะเรืองแสง เย้ เราจะเข้าไปดูข้างในไหมว่ามีอะไร
เข้าเข้า
นี่ตอนนี้เราเดินมาถึงตรงนี้แต่ว่านี่จะเป็นอันนี้
อันนี้ก็จะยังอยู่ในชั้นลอยอยู่นะคะ ก็จะมีลานกิจกรรมให้เราก็คือระบายสี แล้วก็
ใช่
สามารถสแกนสิ่งที่เราระบายขึ้นจอได้
ขึ้นจอได้นี่เห็นไหม
ก็คือเป็นกิจกรรมนันทนาการที่ดีสำหรับ น้องๆนักศึกษาหรือนักเรียนที่ว่ามาที่นี่นะคะ
ใช่ เนี่ยอย่างนักศึกษาอย่างพวกเราก็คือคลายเครียดมาฮิวใจมานั่งระบายสีกัน
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมกันแล้วก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูด้วยว่าเราวาดตัวอะไรไปมาเลือกปลาก่อน
ใช่ เลือกปลาก่อน มีอะไรบ้าง
มีเยอะแยะเลย
มีนีโม่ไหมอยากได้นีโม่
เนี่ย ไม่ใช่ไหม เนี่ยปลาการ์ตูนอะ
ใช่ใช่นี่นีโม่ นีโม่
เดี๋ยวดูก่อน ปลาปักเป้า อะไรดี
เริ่มเลยเริ่มเลย
ลายมันก็ซ้ำๆอยู่ แต่ก็โอเค
มีม้าน้ำด้วย นี่อันนี้ที่เลือกมาเมื่อกี้ อันนี้จะเป็นนีโม่
อันนี้ดีกว่า เอาปักเป้า
เออ นี่ปลานี้เหมือนในเกมเลย
มา
เคยเล่นไหมเกมในคอม
ไปเล่น
ปลาเรืองแสงปลาตัวนี้
ไปเลย
ถ้าโดนก็คือตุย
ใช่
เริ่มใหม่ มา ทีนี้เราได้ละว่าเราจะระบาย
ยังไงเริ่มอะไร
ปลาอะไร มี shark ด้วย baby shark สนุกเลย นี่คิดว่าถ้าแบบน้องๆมาอย่างเงี้ย
ใช่ ก็น่าจะเพลินกับกิจกรรมนี้มาก
จริงนี่ขนาดพวกเรายังสนุกเลย
ๆแล้วเขาแบบมีสีให้แบบ
<laughs> สีเยอะมาก
หนูเลือกเลย หนูจะเอาอะไร
จริง สีเยอะมาก
เขามีเยอะมากเหมือน อาจจะกลัวหมดหรือเปล่า แต่อย่าขโมยกลับบ้านนะคะ
อย่าขโมยไม่ดีนะคะ
ไม่เอานะคะ นี่จะเป็นปักเป้าแบบ ส้ม แล้วก็สีเหลือง มันคือปักเป้าในจินตนาการที่เราจำได้
จริง
แต่เพื่อนบอกว่ามันคือเขียวน้ำตาลอะ แต่ไม่เป็นไรเราจินตนาการเราสำคัญกว่าอยู่แล้ว
เพราะอะไร เพราะจินตนาการสำคัญกว่าความรู้นั่นเองนะคะ บางครั้งเราอย่าไปเครียดมากทุกคน จริง
จริ เราคิดอะไรเราคิดไปเลยเพราะเนี่ยเคยแบบมีความคิดที่แบบว่าอุ๊ยเราระบายสีแบบพวกศิลปะไม่สวยเลย
อืม
อะไรอย่างนี้แต่พอโตขึ้นมาปุ๊บก็รู้ว่าทำไปทำไปเหอะแค่เราแบบเราอาจจะมองว่า เราสวยละ
เออ
เราก็มีความสุขแล้วค่ะ
จริง
อืม
คือจอยอะทุกคนเราอย่าไปคิดมากกับชีวิตทุกอ่ย่างอะไรเงี้ยปล่อยจอยเลย
ใช ใช่ ใช่
แต่อื่นใดก็คือต้องอยู่ในขอบเขตด้วยนะไม่ใช่แบบ
ใช่แบบไปรบกวนคนอื่นอะไรอย่างนี้ก็
นึกจะเล่นเละเทะไปเรื่อยอะไรอย่างงี้อันนี้ก็ไม่ดี
ใช่ เพลินเหมือนกันนะเนี่ย
จริง ระบายเสร็จแล้วเนาะ
นี่เสร็จแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาน้องขึ้นจอกัน
อืม ตอนนี้เราก็จะไปเอาน้องปลาของเราที่เราระบายสีมาลงในคอมกันเหรอ
เขาก็จะมีคอมตรงนี้ให้
แล้วเราจะทำยังไงเราจะทำเป็นไหม
เขาบอกว่าให้วางภาพตรงนี้
คุณออนนี่ลองก่อนไหมเราจะถ่ายให้หลังจากสู้รบปรบมือกันมานาน <laughs> เข้าแล้วนี่เดี๋ยวเราหาก่อนอันไหนของเรา
พี่พยายาม เข้าแล้วค่ะทุกคน นี่คือนี่ของออน
นี
แก้มแด่ง
อุ้ยนั่นไงอ้าวอ้าว
อ้าว แย่งซีนมากคุณพี่เป็นไรอ่ะ
<laughs> นั่นนี่ด้วยนี่อันนี้เป็นมาน้ำของเราไหนอะไปไหนแล้วนี่
พลอยลงมาน้ำคือ
สีม่วง
แสงเข้ามา คือเทียบกับเพื่อนอ่ะ เพื่อนมืดอ่ะแล้วตัวเองแบบเหมือนพกสปอตไลท์เป็นของตัวเอง
<laughs> นี่แต่ว่านี่ มาน้ำเอาแสงไปหมดแล้วเหลือแค่ นีโม่แล้วอยู่เหมือนอะไรนะเขาเรียกว่า ราหูเข้า
แล้วหูเข้า
<laughs> โอเคถือว่าเรียบร้อยเนาะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไปลบกัน
เช็ค
ไป
เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดกัน ทำความสะอาดง่ายกว่าตอนระบาย
จริง ระบายตั้งนานอะนี่เสร็จละเช็ดปาดเดียว
<laughs> บาทเดียวจบ
แล้วก็นี่พอเสร็จก็เก็บเข้ากล่อง
เก็บเข้ากล่องนี้
เสร็จค่ะฐานนี้ เย้ แล้วเราก็มีปลาไปอยู่บนจอด้วย เพลินๆ
จริง
ไม่น่าเบื่อ
ผลงานของเราก็จะคงอยู่ตลอดไป
ใช่ เย้เสร็จแล้ว
โหแล้วพูดซะยิ่งใหญ่มาก
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็เปลี่ยน
ชิ ลพรุ่งนี้เขาเปลี่ยนเขาลบหมด
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขา reset ตู้ปลาใหม่
ไปเดี๋ยวนี้เดี๋ยว
ใช่ อันนี้เดี๋ยว
อันนี้ไว้ตรงนี้สักสองอันเดี๋ยวเราเอานู้นไปคืนตรงนู้น
แล้วก็เอาไปเก็บ แล้วก็เอาอันนี้ไปทิ้ง
อืม
ไป
อ่ะเราจะเสร็จ
ก็เสร็จจากเมื่อกี้ตรงนั้น
อันนั้นเมื่อกี้
แล้วก็เราจะเดินขึ้นชั้น 2กัน
เรา ใช่
เอาอันนั้นมายัง
อะไร
ชัวร์
ยัง <laughs> แต่กลับไปเอาโบชัวก่อนทุกคน
ตรงนี้กัน
นี่เดินมานิดเดียวทุกคนจากตรงนั้นนี่มาถึงตรงนี้แล้วนี่มาห้องใหม่เลย
มีห้องใหม่อีกแล้ว
นี่
ซึ่งห้องนี้คือห้อง
ห้องนี้คือ
ต้องเข้าทางไหนก่อนนี่ต้องเข้าทางนี้ก่อน
ห้องอะไรเอ่ย
อันนี้ก็คือโซนปะการัง
นี่เราจะเดินทางนี้ก่อน อืม
ในน่านน้ำไทย แต่มันก็มีหลายๆหลายๆบูธนะ หมายถึงว่ามีหลายๆตู้ให้เราดูเลย
อืม
แต่โซนนี้ที่เราเข้ามาก่อนก็จะเป็นโซนเกี่ยวกับปะการัง
อืม อือหือ
นี่ อันนี้น่าจะของจริงที่เขาเก็บมาหมดเลยปะ ดูเนาะ ดูเหมือนจะเป็น
ดูเหมือนเนาะ
ใช่ไหม
คือมีสองอย่างอะทุกคน ถ้าไม่เป็นของจริงที่เอามาสตาร์ไปก็จะเป็นโมเดล คือไม่ต้องกลัวเลยว่าเราจะแบบไม่มีให้ดู
นี่ ไอตัวที่ระบายเมื่อกี้
นี่ <laughs> ตัวที่คุณโรนี่ระบาย
ปักเป้า
<laughs> นี่นะคะ
อ๋อแล้วก็แบบในตู้ แบบไวนิลข้างหลังเขาก็จะมีแบบให้ความรู้ด้วย
อืม
ในแต่ละตู้ แต่บางตู้ก็ อ๋อ แต่มันก็มีแหละ แต่บางตู้มันก็เป็นแค่แบบป้ายเล็กๆอะไรอย่างนี้
บางตู้ก็เป็นใช่ จะมี
ขนลุกอะ
ไม่รู้
ไม่ไหว
<laughs> คุณอันนี้ขนลุกมาก ไปไปถ้างั้นเราไปบูธอื่นกันดีกว่า
มาค่ะ แล้วก็เราจะเข้าโซนถัดไปออกมาจากห้องนี้
จริง ซึ่งอยู่ติดกันเลยทุกคน
แล้วก็เดินตรงเข้าไป ก็จะเป็นชื่อว่าโลกใต้ทะเล
โลกใต้ทะเล มีแปะให้ดูเนาะ
ป้ายใช่ ให้ความรู้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นนี่ เป็นตู้
เหมือนกันนี่เขามีช่องเล็กๆนะทุกคน
แต่มันค่อนข้าง มืดนะทุกคน แต่นี่
คือเขาอยากให้เราได้โฟกัส detail ได้ชัดอะ
ใช่
นี่
นี่ก็จะเป็นแบบตู้เล็กๆ
ตู้เล็กๆ
แยกออกมาอีกทีหนึ่ง นี่มันจะเป็นตู้อย่างนี้แบบสามารถดูเข้าไปข้างในได้ แต่ว่ามันค่อนข้างมืด กล้องอาจจะถ่ายไม่ค่อยเห็น
อ๋อ คุณรอนนี่ ที่ตรงนั้นมันลึกเพราะอะไร ตรงนั้นมันเป็นทะเลลึก
อ๋อ มันมืด เพราะมันเป็นทะเล
ใช่
นี่พอเราเริ่มขึ้นมา
นี่ไง
มันก็จะเริ่มสว่างละ
ใช่นี่เห็นไหมจากตรงนั้นอะแบบทึบมาก นี่พอเริ่มขึ้นมานี่เริ่มเห็นละ
อุ้ย ดีเทลเขาดีนะ
เออ
นี่ อันข้างบนก็จะสว่างสุดเลยเพราะว่า
สว่างขึ้น เป็น
แสงแดดมันส่องถึง
สอง ใช่
ใช่
นี่เห็นไหม
อ๋อ ก็ว่าทำไมข้างล่างโคตรมืดเลย
ก็ว่าทำไมข้างล่างมืดเนาะ นี่เห็นไหมนี่ เป็นพืชทะเล
อ๋อ
เป็นอันนี้ทะเลที่แบบว่า คือเราเห็นได้แล้ว ตอนนี้เราเดินมาจนถึง
ใช่นี่คือทางออกแล้วทุกคน
ตอนจบแล้วเนาะ ใช่
นี่คือทางออกแล้ว โดยทางออกตรงนี้ ก็คือเขาก็จะมีป้ายอีก
อืม
<laughs> ป้ายของเขาคือ มันเป็นเหมือนการสรุปอะทุกคนว่า
ซากดึกดำบรรพ์บอกอะไรแกเรา
และที่ผ่านมาที่เราดูมาทั้งหมดเนี่ยเราได้อะไรมาบ้าง
อืม
ก็คือสรุปองค์รวมอีกทีหนึ่ง
อืม
เนาะ
โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างหน้าอีกทีเนาะ
ใช่ทุกคนก็คือออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว นี่คือข้างหน้า
ใช่ มาวันนี้เราจะมาสรุปองค์รวมกันนิดนึงว่าวันนี้แบบเราสนุกกันไหมอะถามก่อน
ใช่ สนุกมากจริงๆ อันนี้ไม่พูดเล่นนะ เพราะว่าคือมันมีกิจกรรมเยอะมากทุกคน
ใช่
เขาใช้พื้นที่ได้คุ้มมาก เพราะว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยมีบอร์ด มีสื่อให้ความรู้หมดเลย เราไม่ต้องมานั่งจินตนาการเองว่าสิ่งไหนเป็นแบบไหน
ใช่
เหมือนที่เราพูดไปแล้วเนาะในคลิปเนาะ
ใช่ ทุกคนคือแบบมันเยอะมากจริงๆอะมันแบบมั่นเยอะกว่าสิ่งที่เราคิดไว้อะตอนแรกเราคิดว่าอ๋อก็พิพิธภัณฑ์เดี๋ยวก็คงมีโชว์นู่นโชว์นั่นโชว์นี้แต่แบบ
ใช
แต่ละอย่างที่เขาทำมันแบบมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆเสมออะไรเงี้ยมันเลยทำให้เราแบบว่าระหว่างเดินเราก็จะมีความแบบสนใจในเนื้อหาอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่
มันสนุกมากจริงๆนะทุกคน
คือมันทำให้เราแบบตื่นตาตื่นใจอะ คือบางอย่างจริงแหละ เรารู้แล้วแหละว่ามันมี แต่ว่า พอมาอยู่ในพิพิธภัณฑ์อะ คือมันจะได้อีกมูดนึงเลยทุกคน มันจะคนละ feel กันเลยกับการที่เราได้เห็นแบบปกติอะไรเงี้ย
ใช่
แล้วบางอย่างมันสูญพันธุ์ไปแล้วทุกคน เราไม่มีโอกาสได้เห็นอะ ถ้าแบบทั่วไปอะไรเงี้ย แต่ถ้าเรามาที่เนี่ยเราก็จะได้เห็น ประมาณนี้
ใช่ทุกคนก็คือสรุปเลยนะวันนี้สนุกมากคุ้มค่ามากแล้วก็มีกิจกรรม่ให้ทำเยอะด้วยก็เลยอยากให้ทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ
ใช
ก็มากันได้นี่ ได้โบรชัวร์กลับมาด้วยในนี้ก็แบบว่ามีแผนที่ใช่แล้วก็มีรายละเอียดแบบรอบนอกด้วยมีแบบ
ใช่ มีรายละเอียดเนาะ
ให้จองรอบนอกได้หรือกิจกรรมเพิ่มเติมอะไรอย่างงี้
กิจกรรมอย่างอื่น ใช่
ใช่อยากให้ทุกคนมาจริงๆนะ
ก็วันนี้ก็มีประมาณนี้เนาะคุณออนนี่
ใช่ เราก็จบทริปละวันนี้
ใช่ ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นแบบว่าเป็นประโยชน์เนาะไม่มากก็น้อยสำหรับทุกคนอะไรเงี้ย หรือว่าใครแบบว่าเบื่อๆแล้วอยู่แถวๆเนี้ยเนาะ
ใช่
ใกล้ๆมอ
ใช่
ก็เข้ามาลองดูได้นะทุกคนแบบว่ามาเรียน่รู้
ใช
นี่บางคนนะจะบอกให้นะเขามาเดทกันด้วยนะคะ
ใช่เมื่อกี้เจอแล้วคู่หนึ่ง
นั่นแหละ ก็ยังไงฝากไว้ด้วยเนาะทุกคน อยากให้มากันเยอะๆนะคะ
ใช่ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย